นมัสเต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปดูท่า Compass Chair Pose กันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีการเข้าท่า วันนี้ไปดูชื่อสันสกฤตกันก่อนเลยค่ะ ชื่อเต็มคือ เอกาปาดาปริวิตะ อุกกตาสนะ สุริยจันทราสนะ Variation เริ่มจากท่า Chair Pose แบบย่อเข่าบิดตัว พนมมือไว้กลางอก เมื่อทรงตัวอยู่ได้ยืดแขนข้างหนึ่งลงไปกดไว้ที่พื้น ส่งแขนอีกข้างวาดไปแนบข้างใบหู จนเราสามารถอยู่ในโค้งท่าได้ จากนั้นหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง อ้อมมือไปจับเท้าฝั่งนิ้วก้อยไว้ หายใจออกบิดลำตัวเปิดอกเปิดหน้าท้อง เปิดสีข้างขึ้นหาเพดาน ท่านี้จะต้องใช้หน้าท้องและใช้ความแข็งแรงของขา รวมถึงความยืดหยุ่นด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทำท่านี้ได้ ลองฝึกท่า Chair Pose หรือว่าท่าเก้าอี้เป็นประจำสม่ำเสมอให้เรามีความแข็งแรงที่หน้าท้องและขากันก่อนเลยค่ะ เมื่อเราทำข้างที่ถนัดได้แล้ว ก็อย่าลืมสลับไปทำข้างที่ไม่ถนัดให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการฝึกใช้กล้ามเนื้อและประสาทอีกด้านหนึ่งที่เราไม่คุ้นชินนั้น เป็นการพัฒนาสมองและพัฒนาความทรงจำพัฒนากล้ามเนื้อของเราได้ดีมากๆเลยนะคะณยาเองจริงๆก็ไม่ได้ถนัดข้างนี้ค่ะทำไปก็ต้องใช้สติมากๆนะคะ จะต้องอยู่กับความเคลื่อนไหวอยู่กับลมหายใจไปอย่างช้าๆค่ะ ทุกคนลองกดเซฟไว้ลองทำตามได้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจเรียนคอร์สออนไลน์กับณยา คอร์สฉีกขา 30 วันยังมีโปรโมชั่นพิเศษ 990 บาท สมัครก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ